I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on, need a handout.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาเล่น Wukong jungle นะครับผม แต่ว่าเกมนี้ครับ ทีมเราเนี่ยหยิบยอนมา offlane ครับผม ผมนี่แบบปวดหัวเลยนะ มันจะเล่นยังไงยอน offlane เนี่ย แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือเลียวมะทุกคน <laughs> ผมว่ายอนมันไม่น่าจะเล่นได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงหยิบยอนมา offlane หรือว่าหลงเลนหรือเปล่า คิดว่าตัวเองได้ carry หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ เลยหยิบมาเป็นยอนนะครับ แล้วทีมเราเนี่ยไม่มี frontline หรือว่าตัวแท้งเลยนะครับ โรมมิ่งเราเป็นหมิงทุกคน แล้ว mage เราก็เป็นแรดนะครับ ส่วนป่าเป็นวูคอง ก็คือไม่มี frontline แล้วเรามีสอง carry ในทีม เกมนี้ผมบอกเลยบันเทิงแน่ๆครับ สิ่งที่เราจะชนะได้ในเกมนี้คือผมว่าผมต้องฟาร์มให้รวยแบบแบบให้เงินฉีกเลยนะครับ จะได้แบบดักฆ่าดักเล่นได้ตัวคนเดียวนะครับอ่ะตรงนี้ผมจะเคลียร์กลางเลยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยกลับมาอ่าเขาไม่ได้กลับมารับ creep เนาะเขาไปเดิน gank เขาเขาก็ไปเล่นล่างต่อเลยนะครับ ก็เคลียร์กลางให้เพื่อนเลยนะครับผมมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เกมนี้ผมเลือกฟาร์มเป็นจบที่เลนล่างนะครับ จบ offlane เนาะเพราะคิดว่าเอ่อเลนบนเนี่ยมันไม่น่าจะได้บวกง่ายๆนะครับ ด้วยฮีโร่นะ แล้วก็ผมจะเลือกเอา dark ก่อนนะครับเหยื่อมาขี้หน่อยขี้หน่อยขี้ขี้เออขี้ขี้อีกทีปีไหนล่ะ first blood ครับผม มามวยเร็วเรารอคลิปอยู่ ได้กลับไหมนะ ผมต้อง เจอกับเรียวมะ เขาพุ่มหมดครับเขาไม่เห็นนะเราหายตัวเข้ามา จอนช่วยผมได้ปะเอออย่างงี้สวยโย ที่ผมเลือกเอา dark ก่อนเนี่ยเพราะว่า เราไม่น่าจะ fight ตรงมังกรไหวอะ ถ้าเกิดเราคิดว่าเรา fight มังกรไม่ไหวแล้วก็ตี dark ก็ได้นะครับเพราะส่วนมากเนี่ย เขาจะเลือกมังกรก่อนในตัวแรกครับเพราะว่ามังกรเนี่ยมันจะทำให้ฟาร์มไวขึ้นแล้วก็ อ่าคือมันทำให้ฟาร์มไวขึ้นเคลียร์ creep ไวเดินเกมได้ไว นะครับแต่ dark ตัวแรกก็ไม่ได้แย่นะครับผม อย่างน้อยมันเลือกอะไรไม่ได้ก็ต้องเลือก dark ก่อนนะถ้ามันเลือกมังกรไม่ได้อะ เออ มันเลือกได้สิเออผมจะบอกว่าเลือกไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ได้ดีเท่ามังกรแต่ว่ามันสามารถหยิบได้ครับทางเลือกนี้ แล้ว double kill ครับเลนบนเป็นไง คือทีมเราเนี่ย <laughs> teamfight ไม่ไหวนะ อู้ไม่ใช่แล้วผมว่ามันไม่น่าจะใช่ ลองแหย่ดูครับแต่มันจะฟาดไม่เข้าเลย ยอมได้คงต้องยอมไปก่อนนะต้นเกม ทีมเราเนี่ยต้นเกมมันมีอ่าสจวตมีแรดนะครับ แต่คือดูๆแล้วเหมือนเขาจะไม่ค่อยเป็นทีมเวิร์กกันสักเท่าไหร่ เฮ้ยเขาเล่นเยอะนะ เดี๋ยวมาเจ็บผมหายตัวเข้าพุ่มก่อน โอ๊ะโอ๊ะเอาไปสองคี ป่าไม่มาบนเลยอ่ามาแล้วครับผม step step นี้ คิดอะไรไม่ออกโทษป่า อืม ซึ่งซึ่งซึ่งดูสกอร์ในทีมนะ ฆ่าสอง ผมผมเป็นคนฆ่านะ สกอร์ในทีมรวมฆ่าสองคือผมนะ คือผมไม่ได้เดินเล่นนะเนี่ย นายก็ใจเย็นๆก่อนเพื่อนเออ ก็คือจะให้ป่ามาอยู่ทุกที่ว่างั้น คิดอะไรไม่ออกโทษป่านี่คือ step นี้ยังใช้ได้อยู่จริงใน rank ไทยนะครับ ไม่ได้ทุกคน เอา object ไม่ได้ก็โทษป่าเหมือนกันนะครับ มันมีสองสาเหตุอะคือที่ป่าไม่เอา object อย่างแรกเลยคือมัวแต่เดินเล่นไม่สนใจ object ครับอย่างที่สองเนี่ยพยายามจะเอาแล้วแต่มันเอาไม่ได้การที่เอา object ไม่ได้คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโซนตรงพวก มังกรหรือว่า dark ทำให้เราเนี่ยเข้าไปแย่งไม่ได้หรือว่าเราตีตีอยู่เรามีโอกาสที่จะโดนลาดมังกรหรือว่า dark ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราคุมไม่ได้เนี่ยเราโดนลาด สูงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องค่อยๆเล่นครับในเกมแบบนี้ คือคุณต้องดูภาพรวมเกมด้วยเออว่ามันแบบสามารถเดินไปช่วยเลนคุณได้ตลอดไหม จะคือป่าต้องเล่นตาม timing อ่ะ อืมนิดเดียว ตีไม่ตาย คือมันต้องเล่นฟาร์มวน timing อยู่แล้วเนี่ย creep อ่า creep creep ล่างมันเกิดใช่ไหมจะให้ผมไปรอเล่นบนมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่หน้าที่ของผมนะ แบบ มันเป็นหน้าที่ของอ่า roam ที่คอยไปช่วยหรือว่า mage แต่เนี่ย ใครเป็น offlane กันแน่วะเนี่ย แล้วตรงนี้มาดิเข้าข้อชี้หน่อย ชี้หน่อยเออ แต่ว่าหมิงเนี่ยไปเล่นกับยอนตลอดเลยนะ สจวตก็บ่นไม่หยุดเหมือนกันเกมนี้เออเอาดิ บวกกันไปครับผมไม่เกี่ยวแต่ถ้าเอาความคิดผมนะ หมิงเล่นกับสจวตโหดมากครับหมิงสจวตนี่คือ combo แบกเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น combo นี้ดูหมิงสจวตผมบอกเลยว่าโคตรแบก combo นี้ แต่ว่า พี่หมิงเราน่าผมคิดว่าเขาน่าจะมากับยอนอ่ะเขาก็เลยไปเล่นกับเพื่อนเขานะครับ คิดว่านะอันนี้เดานะครับเกมนี้ผมก็กดมาโซโล่นะครับผม เราจะต้องอ่าสู้กับฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วเราก็ต้องสู้กับฝั่งตัวเองด้วยนะครับ เวลาที่เรากดโซโล่มานะเออก็จะอะไรประมาณนี้ ผมสามารถฆ่าคิกซี่ได้ไหม กดหายตัวเข้าพุ่มครับแบบเนียนๆไม่ถึง ไกลไปนิดนึงครับผม เชลอยู่ล่างนะ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ชาย อืมต้องเล่นวะ โหขี้ผมหน่อย ออกมาก่อนเลยครับผม เราใส่ไปชุดหนึ่งแล้วแล้วมันไม่ตาย แล้วรอที่เงาและรอที่เงาก็ผมไปละหนึ่งคิวผมไปละผมสบายใจละ ทำไมตีคิกซี่มันไม่ค่อยคีเลยเนี่ยหรือว่ายังไงอิทธิพลลูก จี เอ็ม เหรอ ตีตัวอื่นนี่คีเอาคีเอาแต่คิกซี่นี่คือไม่คีเลย ชื่อคิซี่ซะเปล่าแต่ไม่คีเลย มีใครมาไหม ผมอ้อมมาแล้วนะ กดหายตัวเข้าพุ่มเหมือนเดิมครับเข้ามาตบแล้วเข้ามาตบเรียบร้อยครับ ชี้ให้ผมแล้ว เฮ้ยจวดจวดแปะดี กระโดดฟาดหนึ่งที ถอยครับถอยครับฆ่าได้แล้วถอย รอ skill อืมไอหมอนี่เดินมาเดินมามากด skill สองแล้วก็กดกลับไอตัวนี้มันแสบ เอาบูก่อนครับผม ผมไม่รู้ว่าจวดมายืนทำอะไรแถวนี้นะจะยืนนิ่งเลยอ๋อพิมพ์ โลมมานี่ดิ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ สวย ให้จวดได้ค่าบ้างนะครับเงินจะได้ฟื้นแล้วก็อารมณ์จะได้ดีขึ้น แต่ว่าหมิงมันก็ไม่เอาสจวตจริงๆนะทุกคน สจวตสจวตก็ควรจะต้องทำใจแล้วนะคือเออเพื่อนมันไม่เล่นด้วยจริงๆก็ต้องเลิกพิมพ์แบบเป็นผมอะ อ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ไปสองฮิตครับผมแล้วไปแล้วฮะ ใครจะอยู่ก็อยู่เอ๊บ ลุกไป เฮ้ยพี่หมิงมารับว่ะ แต่หมิงมันเอาผมนะ <laughs> ดักรอครับดักรอ โอ้ไม่ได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 ้มันเปิดฮาคิสังเกตโอ้ โหผมแย่ละ ผมแย่แล้วทุกคน หืมวิ่งกระโดด ประดิษฐ์รัวๆเผื่อมันมันฟรีเข้ามา อ้าวเข้ามาในถิ่นของเราเหรอมาดิอุ้ยแข็งเหรอแข็งเหรอ แข็งกับผมฟาดผมฟาดผมฟาดครับไม่ให้กลับ เพสวย นี่ถ้าไม่กลับโดนสอง ตีมังกรต่อเลยครับผม เอ้ย ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ แต่โจ๊ตก็ยังมีคำถามในใจอยู่เสมอเลยครับ อึ๊บโอเค ต่อยเพื่อน โจ๊ตเชื่อเราดิ เลิกพิมพ์แล้วก็เล่นดีกว่าเพื่อนพิมพ์ไปไม่ช่วยอะไรเลย เราเห็นนายพิมพ์มาจะสิบนาทีแล้วเนี่ยเห็นปะคือมันมีใครฟังนายไหม เชื่อเรานาย เผลอๆเนี่ยตอนนี้คือน่าจะปิดแชทกันไปแล้วด้วยนะ เหมือนนายเหนื่อยฟรีนะเพื่อน เชื่อดิ เหมือนอารมณ์คนตัดพ้อเลยวะ <laughs> จวดโอ้ผมสงสารอะ อะไรนาย เราจะพยายาม พานายชนะเอง มาไหม เฮ้ยเขาเจ็บนะ เจ็บนะ โอ้ไม่ อือหือตัวตาเมจอยู่ไกลหมดเลย โอ้แล้วช็อตนี้ไม่พลาดนะ ขนาดมีโลมยัง ขนาดมีโลมให้ยังศูนย์สาม นี้ส่งแขนใจแล้วก็เออ เป็นความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในใจอ่ะ คือเขาไม่ชอบอ่ะเพื่อนก็ อย่าเอาตัวเองเข้าไปเลยว่ะไหนออกมาดีกว่า มันจะเจ็บเปล่าๆนะแต่จวด ไปแล้วไปฟิลดราม่าแล้วไปขอด้าก่อนครับ กดไหนตัว โป๊ะไอ อ่า ผมเล่นพลาดเลยดิผม skill สองไม่ดีเมื่อกี้นะผมต้อง skill สองไปทางพุ่มผมจะฟาดได้สองตัวเลยเมื่อกี้นะได้ carry ด้วย ผมไม่น่าจะต้องอ่าคือผมไม่น่าจะตายได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมตายมันเสียการคุมเกม เพราะตอนนี้คือผมสามารถฆ่าได้ทุกตัวนะที่เดินแบบออกมาดันคนเดียวแบบใครหลุดเดี่ยวเข้ามาก็คือ ผมตีตายหมด โอ้ย นักมวย double kill เลยว่ะ พุ่มเดิมครับพุ่มนี้ ลิงสามารถดักพุ่มนี้ได้ดีนะ เพราะมันสามารถหายตัวแล้วก็กระโดดออกไปจากที่ไกลได้นะครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะเดินมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ว่าเราดักบ่อยมันก็ไม่ค่อยดีนะฝั่งตรงข้ามจะเดาทางถูก เฮ้ยสจวตนายยังไม่เลิกพยายามอีกเหรอ มันไม่มีใครคุยด้วยจริงๆนะ พิมพ์อะไรหน่อย <laughs> พิมพ์อะไรหน่อยว่ะคำนี้มาแล้วแบบ เออคุยกับกูหน่อยดิว่าเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย สงสารว่ะไม่มีคนคุยด้วยจริงๆอ่ะคือคือผมก็ไม่อยากจะพิมพ์ผมตั้งใจเล่นนะ นายจะเอาตัวเองเข้าไปเจ็บทำไมวะเพื่อนสจวต อ่า skill หนึ่งแล้ว สับ กลับมา ตามนัด ตามนัดสับแล้วก็กลับมาสวย ไอ้พวก หลุดเดี่ยวโรนัลดี้เนี่ยผมเอาหมด บอกเลย ใจเย็นนะเพื่อนๆสวยสวยเพื่อนเออถ้าถ้าได้ก็ดี แต่ว่าทรงไม่ดีแล้วนะเราเสีย carry หมดเลย ผมต้องมาจับคนวะ ผมต้องมาจับคนวะ skill มาสไลด์มา นั่นแหละสไลด์มา สไลด์แล้วก็ไม่มี skill สไลด์แล้วเด้ไม่มี skill สไลด์แล้วก็โดนผม ไม่ได้เก่งแต่เลือกมาทำไมนี่มันพยายามจริงๆนะสจวตอะ รู้ว่าเขาไม่ชอบก็ยังพยายาม ยอดจริงๆแต่ผมผมท้อไปแล้วแต่นี่ยังพยายามอยู่ เรียกว่าคนจริง ไม่รู้แหละว่าความจริงเป็นยังไงแต่ว่า เรายังคงพยายามต่อไป <laughs> ความจริงคือไม่มีใครคุยด้วยนั่นแหละไม่มีใครอยากคุยด้วยอะนะ อืมอายความไถตัวเองอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เริ่มเพ้อ ผมดักพุ่มนี้อีกแล้วนะครับและรอบนี้มันต้องได้ ลูอี้ตัวเนี้ยเดินมา เดินเข้ามาเพื่อนลูอี้เดินมา เดินมา เดินมาสวย นี่แหละ ตาขึ้นพอดีเออนักมวย เฮ้ยแต่แต่เสียมวยเหมือนกันนะ แต่ผมว่าเราได้ว่ะ ผมตีได้ไหม ผมควรจะต้องตีแล้วว่ะทุกคนเขาตายสอง ไอ้บูธครับซื้อเดอะบีทครับผมดูเลือด พี่ยอนครับพี่ยอนสุดหล่อ ยอนครับพี่ช่วยผมหน่อยเออ ช่วยกันเพื่อนคนละไม้คนละมือว่ะ เออต้องงั้นดิ ไอเรียวไม้อยู่ข้างบนนะผมเห็นแวบๆคือลิงไม่มีบูทไม่ได้นะผมว่ามันเข้าไม่ถึงตัวจริงๆผม อยากได้เทพอย่างอื่นนะแบบ มันต้องบูทนะ ไม่มีบูทนี่วิ่งไม่ถึงแน่ อันแน่ว่าแล้วว่าต้องอยู่ ว่าแล้วหายไปไหน อยู่นี่นี่เองแต่ถึกมากเลยทุกคนเดียวมะ ผมออกเป็นไอ้นี่ด้วยนะ อ่าชื่ออะไรนะโบเคนสเปียร์นะครับผม เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยคือโรมเขาก็ไม่ได้ถึกไงแต่ไอเรียวมะมันดันออกของแท้งอะเดแต่ไม่เป็นไรทุกคน ไม่ใช่ปัญหาเรียวมะเราเดี๋ยวให้คนอื่นจัดการ วิ่งครับ ไม่โดนง่ายๆนี่ย้อนมาแล้วเป็นไง ภูมิใจยังสจวต ได้ค่าแล้วเพื่อน ผมควรจะต้องไปละ มันถึงเวลา ที่ผมจะต้อง ออกมารายงานตัวหนึ่งคิว เจ็บมาก ไปหาเลือดก่อนเฮ้ย คีบเข้าบ้านเหลือแค่มูหลาดคนเดียว มูหลาดสับแล้วเจอผมโอเคสไลด์แล้วด้วยแล้วผมมาไงในจังหวะที่ ฮีโร่ ไอ้แต่คีบเข้าแล้วนี่ถ้าจบเกมดีอย่างงี้ น่าสวย <laughs> ชนะด้วยว่ะทุกคน ยอน offlane มีอยู่จริง แล้วก็แบบ นั่นแหละตามภาพครับผม ให้ภาพมันเล่านะครับให้สกอร์มันเล่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันทำให้สจวตของเราเจ็บช้ำแค่ไหน ไม่มีคนเล่นด้วยเลย <laughs> ทั้งเกม เล่นคนเดียว ทีมคนเดียว ทั้งเกม น่าเห็นใจครับเขาคนนี้ อย่างดีที่ผมยังพาเขาชนะได้ ถึงแม้ว่าผมอาจจะโดนติไปบ้างในช่วงต้นเกมครับผมแต่ว่า ก็ยังใจสู้ครับยังกลับมาได้ เอ็ม วี พี ครับผม สิบสาม สอง สอง ครับเกมนี้ <sighs> เกมชีวิตจริงๆเลยทุกคน <laughs> โอเค ยังไงเนี่ยก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับจะทำให้ผู้คนเนี่ยมองเห็นคลิปของช่องเราได้ง่ายขึ้นนะครับผมต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ